สวัสดีครับ พบกับผมตุ้ย BM Auto Car นะวันนี้แบบชิลๆเร็วๆแบบ อยากมีรถสวยๆ มานำเสนอสักคัน ไมล์น้อย ตัวถังเดิมนะครับ ประหยัดทนนะครับ ใช้งานได้นานเป็นรถเขาเรียกว่าเบนซ์ญี่ปุ่นเรามาดูกันว่ารถมันเป็นรถ ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ เรามาดูกันว่า Toyota Camry คันนี้นะครับ ปี 2016 เครื่อง 2.0G นะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า สวยงามนะครับ มาพร้อมของแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ รถคันนี้นะครับเหมือนเดิมครับทาง BM Auto Car เรานะครับ มีรับประกันตัวถังเรื่องชนหนักน้ำท่วมจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าเอาไปเช็คเจอนะครับ ทาง BM Auto Car เรารับผิดชอบทุกกรณีนะครับ แถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ ถ้าไปเช็คเจอว่ามีการชนหนักน้ำท่วมจมน้ำนะครับ เรามาดูภายใน Camry คันนี้ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ภายในสีครีมนะครับ นี่ครับมาดูเลขไมล์นี่ครับ 97,485 กิโลเท่านั้นนะครับ วิทยุก็ AM FM DVD นะครับบลูทูธใช้งานได้ปกติ นะครับ นี่ครับเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์นุ่มๆนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นุ่มมากนะครับกับ Camry 2.0G คันนี้นะครับ เป็น push start แล้วนะครับกุญแจแบบนี้นะครับกุญแจเป็น push start นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ มีม่านหลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับม่านหลัง เวลากันแดดนะครับ ม่านหลังมีให้นะครับ นี่นะครับ แอร์แยก ข้างหลังนะครับ ภายในสวยงามนะครับเรามาดูฝาท้ายดูสเกิร์ตกันก่อน นี่นะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับคันนี้นะครับ นี่ภายใน กว้างขวางนะครับ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 คันนี้นะครับ ทาง BM Auto Car เราตั้งราคาไว้ที่ 599,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 599,000 บาท ราคานี้แบบ ยั่วๆมากนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าดีนะครับ เราดันไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เห็นคลิปนี้นะครับ ชอบนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อรถกับเรานะครับ เรามีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง Facebook YouTube ของ BM Auto Car นะครับ ฟรีของเหลวนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถังไปด้วยเลย นี่เป็นไง ก่อนออกรถน้ำมันเต็มถังไปเลย ยาวๆนะครับ คันนี้ทาง BM Auto Car ตั้งอยู่ 599 นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ และฝาก Line @BM Auto 99 ไว้ด้วยนะครับ เรื่องรถไว้ใจเรา BM Auto Car ขอบคุณมากครับ